การยิ้มทักทายของคนไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรจะแปลกสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วก็คนต่างชาติสำหรับคนไทยแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยการยิ้มมันถือว่าเป็นการทักทายแบบหนึ่งครับเวลาเราเจอญาติเจอเพื่อนหรือว่าเจอคนรู้จักเราก็มักจะยิ้มให้โดยที่เราไม่ได้คิดอะไรตอนเรียนมหาลัยที่จุฬาตอนนั้นมีเพื่อนคนญี่ปุ่นมาเรียนแลกเปลี่ยนครับซึ่งเราก็รู้จักเขามาประมาณหนึ่งปรากฏว่ามีวันหนึ่งเราเจอเขากำลังซื้อของอยู่เราก็เลยยิ้มทักทายเขาปกติ ปรากฏว่าเพื่อนคนญี่ปุ่นทำหน้างงแล้วก็เดินเข้ามาหาเรา ถามว่าเขามีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ล่าสุดตอนไปเรียนภาษาที่โตเกียวในคลาสเนี่ยก็มีเพื่อนจากหลายเชื้อชาติ ทั้งจากแถบเอเชีย แถบยุโรป ซึ่งตอนที่เราเจอเพื่อนข้างนอกเนี่ยเราก็มักจะยิ้มทักทายครับเพื่อนหลายคนพอเห็นเรายิ้ม เขาทำหน้างง และทุกครั้งที่เรายิ้มทักทายให้เพื่อนไม่มีใครยิ้มกลับจนมีครั้งหนึ่งเราก็ไปเล่าให้เพื่อนคนฮ่องกงฟังว่าทำไมทุกคนถึงงงเวลาเรายิ้มให้ตอนทักทายกัน เพื่อนคนฮ่องกงบอกว่าก็เพราะว่าที่บ้านเขาอ่ะการยิ้มมันไม่ใช่การทักทาย คือจะบอกว่าในพจนานุกรมการทักทายของเพื่อนต่างชาติเนี่ยมันไม่มีการยิ้มอยู่ในนั้นครับ คนไทยเนี่ยยิ้มได้ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนดีใจ ตอนตลก ตอนขอโทษ ซึ่งมันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมบ้านเราถึงถูกเรียกว่า Land of Smile ครับ มีใครเคยเจอประสบการณ์ยิ้มให้คนต่างชาติแล้วเขางงบ้างไหมครับ